ไม่ช่วยเด็กหนึ่งร้อยวัน ไม่ตายหนึ่งร้อยวัน ไม่กินเนื้อสัตว์หนึ่งร้อยวัน จะทำได้หรือไม่ ก่อนจะดูกัน ช่วยกดไลค์ กด subscribe comment และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แต่ภารกิจมันทำยากมากเลยนะ เราจะทำได้หรอ เราจะต้องทำได้สิ เพราะว่าคนดูกดทุกอย่างแล้ว ขอบคุณครับ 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 อย่างแรกต้องเติมไฟให้เต็ม ให้หาไม้แล้วก็ต้นอ่อนมาไว้ที่บ้านด้วยนะครับ ควรจะใช้อาชีพนักตัดไม้นะครับ แล้วควรจะหาเหล็กเยอะๆเลย ถ้าเล่นตามผมอย่ากินเนื้อนะ และต้องกินพืช แล้วควรเก็บถังน้ำมันเยอะๆเลยนะครับ แล้วควรปลูกต้นไม้เยอะๆเลยนะครับ ให้รีบสร้างสายล่อฟ้าเลย ควรจะสร้างเยอะๆเลยนะครับ ถึงจะไม่เล่นแบบไม่กินเนื้อ ก็ควรจะสร้างเยอะๆเลย การที่เราไม่กินเนื้อไม่ช่วยเด็ก ไม่ตายภายใน เก้าสิบเก้า วัน เราจะต้องทำให้ได้เพราะมันยากมาก เราต้องสู้ฝ่าฟัน จัดการให้ปัญหามันสิ้นใจ เราต้องสู้มันให้ได้ครับ แล้วเราต้องสู้ด้วยจิตใจของเรา เราต้องเล่นแบบ ถึงจะเล่นแบบไม่ปกติ แต่เราเล่นอย่างไร เราต้องทำให้ได้ เราจะต้องรีบสร้างกำแพงไม้เลยนะครับ ใช้สิบสองไม้ในการคราฟ ว้าว ตอนนี้เราสร้างกำแพงไม้เสร็จแล้ว สาม สอง หนึ่ง เย้ ชนะแล้ว ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบาย และกดทุกอย่างให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ